อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับณสักเหล็กหลังจากที่ห่างหายไปเอ่อเป็นอาทิตย์เลยนะฮะวันนี้ก็มีเวลามาพบปะพูดคุยนะครับ ทักทายเพื่อนพี่ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมีพระเครื่องมาแบ่งปันอะไรบ้างนะฮะดูกันคร่าวๆเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ เกี่ยวข้าว <laughs> ผมก็เลยเอ่อไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์นะครับ พระก็ซื้อไว้แต่ว่ายังไม่มีเวลาลงต้องขออภัยด้วย ไลน์บางทีตอบช้าบ้างเร็วบ้างต้องขออภัยนะครับ ก็ไลน์นี้ค้างตอบเยอะมากนะฮะ ก็วันนี้เพิ่งจะมีเวลานะฮะ เดี๋ยวจะมาไล่ตอบนะครับ ไล่ตอบนะฮะสำหรับลูกค้าที่ส่งพระมาขายหรือว่าเอ่อสอบถามราคาพระอะไรนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวใช้เป็น อี พี นครสวรรค์ละกันนะครับ ก็มีพระเครื่องมาเนี่ยฮะคร่าวๆดังนี้เลยนะครับ พีคสุดก็คือนี่เลยครับ องค์นี้เลยเห็นไหมฮะ พระสังฆจายนะฮะ นี่พระสังฆจายอายุหลักร้อยปีนะฮะ นะฮะ แล้วก็จะมีพระเครื่องเมืองพิจิตรนะฮะ หลายชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็นี่นี่นี่มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยองค์นี้เลยนะครับผมก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์หน้านกฮูกนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างสร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับ ปี สองพันห้าร้อย พิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้าพิมพ์เล็กจะเล่นอยู่ประมาณหลักร้อยนะครับ พิมพ์ใหญ่จะนิยมนะครับ พิมพ์ใหญ่สร้างตรงปี สองพันห้าร้อย นะครับ พิมพ์เล็กก็สร้างออกมาเรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งกว่าก็มีนะครับ พิมพ์ใหญ่จะเป็นมาตรฐานสุดนะครับ มาตรฐานสุด เนื้อเนี่ยจะต้องเหลืองอมเขียวนะครับ นี่เหลืองอมเขียว นี่นะฮะ นี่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 ฮะ เหลืองอมเขียวชัดเจนนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ นี่มา มาตรฐานครับ มาตรฐาน มีกล้องเลนส์ใหญ่ไหมนู้นนะมีปะอ่าสงสัยลืมเอามา อ่า องค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นฟ้าคำลนนะครับ ฟ้าคำลน นี่ ฟ้าคำลนเนี่ยก็ ตอนเนี้ยหาของไม่ค่อยทันนะครับ มีมาแล้วก็รีบๆเลยนะครับ ใครที่สอบถามกันไว้หาไว้นะครับ นี่ฮะ องค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ มาตรฐานสากลพิมพ์ทรงนิยมหมดนะครับ ทั้งโค้ดและก็ตัวอุนะครับ นี่ตัวอุโค้ดพิมพ์ทรงนิยมหมดนะครับ มาตรฐานคือพิมพ์นี้พิมพ์เดียวเท่านั้นนะครับ ที่เล่นกันแพงๆนะครับ แต่ผมแบ่งไม่แพงนะ ใครซื้อไปเนี่ยมีกำไรแน่นอนพระผมนะครับ นี่เงินสามสี่เห็นไหมฮะ อันนี้โอ้โหโค้ดวัดด้วย โค้ดนิยมด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ นี่ นี่เห็นไหมฮะ นิยมด้วย นิยมด้วยนะครับ นี่มาตรฐานสากลนะฮะ มาตรฐานสากล นี่ มา นะครับ แล้วก็ องค์นี้นะฮะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานใต้นะครับบางคลานใต้ นะฮะมีมีบางคลานใต้วัดบางคลานเนี่ยฮะบางคลานใต้ก็เป็นหลวงพ่อเงินที่สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเข้าพิธีปลุกเสกวัดบางคลานนะครับแล้วก็เอามานะฮะให้บูชาที่วัดบางคลานใต้นะครับนี่ ราคาก็เล่นหากันหลักพันต้นๆนะครับผม นะฮะ ผมส่องไม่ถนัดเลยวันนี้ไม่ได้เอากล้องคู่ตัวมาด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ๆดู นะฮะ ผมประกันให้อยู่แล้วฮะไม่ต้องส่องก็ได้เนาะนี่มา นี่ฮะ บางคลานใต้ปีหนึ่งห้านะครับสำหรับ ท่านใดที่กำลังตามเก็บหลวงพ่อเงินต่างวัด นะฮะแต่วาระปลุกเสกเดียวกันเนี่ย นะฮะอย่างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่เล่นเป็นมาตรฐานสากลมีในรายการประกวดพระเครื่องทั่วไปนะครับนี่ นะฮะ ปีหนึ่งห้าเนี่ยก็จะมีหนึ่งห้าท่าบัวทองบึงนารางวัดมูลเหล็กวังกระทึงนะครับแล้วก็บางคลานใต้นะครับนี่ <coughs> แล้วองค์นี้ก็เป็นวัดบึงนารางนะครับผิวเขียวๆเลยนะครับวัดบึงนารางปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับบึงนาราง นี่
ข้าวคลุกแกงจืดกับยำกุนเชียงนะคะ
นะครับ นี่แท้มาตรฐานสากลนะครับประกันแท้ให้นะครับไม่ต้องวัดดวงนะพระผมไม่ต้องวัดดวงนะครับผม นี่นี่นะครับนี่นะ นี่สวยๆเลยนะครับขออภัยด้วยวันนี้ไม่ได้ซูม นะฮะกล้องกล้องกล้องคู่ตัวไม่ได้เอามานะครับก็เลยใช้กล้องนี้แล้วมันแบบ ดูดูนะฮะมัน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 ไม่ค่อยถนัดนะฮะผมก็เลย โอเคขอขออภัยครับขออภัยด้วยโอ้โห หลวงพ่อกราบหลวงพ่ออ่าอันนี้เป็น <coughs> รูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองอันนี้รูปหล่อรุ่นแรกนะครับปีศูนย์หกนะฮะหลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองท่านดูเนื้อนะครับดูเนื้อใน นี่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  องค์เนี้ยถ้าส่งประกวดติดแน่นอนนะฮะ นี่ติดแน่นอนนี่กล้องก็ไม่ซูมซะด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเอาไว้ส่องแบบโฟกัสจริงๆนะฮะกล้องตัวนี้ของผมเนี่ยเอาไว้ส่องเดินสนาม แต่กล้องไลฟ์สดเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ผมลืมเอามาอยู่บ้านนะครับพอดีอยู่ต่างจังหวัดนะฮะตอนนี้ อยู่นครสวรรค์ก็นี่นะครับนี่นี่ นี่จะให้ดูโดยรวมเลยนะฮะผมรับประกันแท้อยู่แล้วท่านดูแค่สภาพพอนะครับนี่หลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองเผื่อใครรู้จักนะครับเป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนี่คอเอียงๆนี่คลาสสิกคลาสสิกมากนะครับ หลวงพ่อเคลือบเนี่ยวิธีการดูนะครับท่านจะดูนะฮะมีตะเข็บนะฮะหลวงพ่อต่างๆเนี่ยเขาจะมีตะเข็บข้างนะครับเพราะหล่อประกบ นะฮะประกบหน้าหลังแต่หลวงพ่อเคลือบเนี่ยประกบข้างซ้ายขวานะครับเลยจะมีร่องรอยการประกบบล็อกนะฮะนี่ นี่นี่คลาสสิกดูง่ายนะครับดูง่ายมาตรฐานสากลนะครับนี่ ใครชอบพระหล่อนะครับ นะฮะเก็บพระชั่วโมงนี้ได้เปรียบนะครับพระชั่วโมงนี้ราคาถูกนะครับพระชั่วโมงนี้ราคาถูก นะฮะ นี่อันนี้พร้อมกล่องเดิมจากวัดนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับปืนแตกนี่เป็นพิมพ์เสียนโตนะครับ นะฮะปืนแตกเสียนโตนี่ฮะดูเนื้อ ผมอยากให้ดูเนื้อนะครับ นี่นี่ดูเนื้อในเห็นไหมฮะ โอ้โห จะบอกว่าพระองค์เนี้ย คลาสสิกมากสำหรับคนที่ดูไม่เป็นเนี่ยเห็นแค่รูปก็ดูแล้วดูรู้แล้วนะครับว่าแท้นะครับนี่พระแบบนี้แท้นะครับอย่าหลงประเด็นนะ ไปที่อื่นเนี่ยผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับเขาก็สอนดูลักษณะดูอย่างนั้นดูอย่างนี้แต่พระที่เขาสอนเนี่ย ก็เป็นพระเขาแล้วก็เอามาสอนวิธีการดูตำหนิตรงนั้นดูตำหนิตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เห็นเอาพระเก๊มาชี้ตำหนิกันมากมายนะครับผมก็ ลูกหลานหลวงพ่อนะครับผมมาเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อผมมาเพื่อทำให้หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกเนี่ย เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับผมไม่ได้หวังผลกำไร นะฮะผมมาเพื่อเอ่อ จะ กำจัดพระเก๊ออกไปนะครับอยากมากี้ชี้เก๊แท้ให้ชัดเจน นะครับสำหรับใครที่ส่งให้ผมดูทางไลน์ผมตอบไปไม่ไม่ไม่ถูกใจบ้างผิดหวังบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมชัดเจนนะฮะ ผมตอบความจริงผมผมไม่กลัวใครนะครับ นี่ผมเห็นเอาพระเก๊มายัดขายกันผมปวดหัวนะฮะหลวงพ่อถึงลงลงเพราะพระเก๊ ทำไมถึงลงรู้ไหมครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยพิมพ์เสียนโตบาทเสียนโตกลมเนี่ย ในตระกูลเสียนโตหรือกรรมการหรือว่า นะฮะ พิมพ์แจกแม่ครัวเนี่ย ห้าหกพันเนี่ยแย่งกันเลยนะครับ ห้าหกพันแย่งกันเลย นะฮะ พอห้าหกพันแย่งกันแล้วสมัยนี้ฮะสามสี่พัน สาเหตุที่ลดเพราะอะไรไม่ใช่สภาวะเศรษฐกิจไม่ใช่คนจะเลิกเล่นไม่ใช่นะครับคนยังศรัทธาเหมือนเดิมคนยังซื้อหาเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเพราะ เซียนบางกลุ่มเซียนบางคน นะครับ เอาเก๊มาขายเป็นแท้ เอาเก๊มาขายครึ่งราคาของพระแท้ เขาขายกันห้าหกพันไอ้พวกนี้เอามาขายสี่พัน ซึ่งเป็นพระลอกเลียนแบบ นะฮะ ซึ่งปืนแตกเนี่ยเขาเล่นกันมานมนานแล้วฮะ เล่นราคาดีๆมานมนานแล้วไอ้พวกนี้เอามาขาย สี่พัน พอสี่พันขายไม่ได้ขายสามพัน เพราะว่ามันมีคนดูเป็นฮะคนดูเป็นเขาเยอะแต่ถ้าคนที่ตกเป็นเหยื่อนี่ก็ ท่านดูไม่เป็นอันนี้โทษเขาไม่ได้เขาดูไม่เป็นเขาก็หลงเชื่อซื้อไป แล้วคนที่หลงเชื่อซื้อไปเนี่ยบางทีเขาไปลงขายซื้อไป สองพัน เอาไปลงขาย สองพันห้าร้อย แล้วทีเนี้ยโซเชียลมันแรงนะครับโซเชียลแรง เขาก็เลยจำราคานั้นเอ้ยปืนแตกเขาเล่นกัน สองพัน เอง พันกว่าบาทก็มี สองพัน ก็มี ก็เลยทำให้ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกแท้ๆเนี่ยดาวลงดาวลงนะครับดาวลงมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว นะครับดาวลงมานะฮะเพราะว่าถ้าไม่ดาวลงมาก็ขายไม่ได้เพราะค้าที่เขาขายกันดีๆอยู่เนี่ยมีหลายคนนะครับก็ขายไม่ได้เขาจำเป็นเอ่อต้องต้องกินต้องใช้เขาก็เลยจำเป็นต้องเอามาขายมันก็ลดลงบ้างอะไรบ้างนะครับ นะฮะเอาพูดง่ายๆก็คือคนเนี่ยจำราคาพระเก๊นะครับ จำราคาพระเก๊ก็นึกว่าพระองค์นั้นน่ะเล่นกัน สองพัน ที่ซื้อมา สองพัน นึกว่าแท้ นะครับก็คิดว่าหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยราคาลงจริงไม่ใช่ฮะพระแท้ก็คือพระแท้นะครับแล้วก็ช่วงหลังๆมาเนี่ย ก็ได้มีการ ชี้ตำหนิชี้วัดเก๊แท้กันมาบอกกันซึ่งเมื่อก่อนไม่มีใครบอกหรอกฮะ ผมเนี่ยอยากให้หลวงพ่อเงินเป็นที่รู้จัก อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยากให้คนที่ไว้วางใจผมเนี่ยใช้พระแท้ ผมก็เลยมาชี้วัดมีอยู่ อี พี หนึ่งแรกๆเลยโอ้โหคนดู เป็นแสนเลย <laughs> คนดูเยอะมากครับปืนแตกของผมเนี่ย ผมบอกชี้ตำหนิทุกพิมพ์ทุกเนื้อ นี่ฮะปืนแตกเนี่ยสร้างจากโลหะเก่า เพราะฉะนั้นต้องเก่า ต้องเก่าฮะน้ำตาลอมแดงอะไรเงี้ยเฮ้อเก๋หมดนะครับแล้วก็รอยตะไบนะครับต้องเป็นมาตรฐานนี่ฮะรอยตะไบองค์นี้เนี่ยเขาใส่กรอบนะครับกระเช้า นะฮะกระเช้าแล้วก็เนี่ยฮะ เอากาวติดอ่าเขาเรียกว่าอะไรผ้าแดงๆฮะรองกันกระแทกนะฮะ เนี่ยมันก็เลยมีติดหน่อยคลาสสิกครับคลาสสิกองค์นี้คลาสสิกพร้อมกล่องเดิมๆนะฮะ จำไว้เลยว่าปืนแตกเนี่ยราคาลงบ้างเป็นปกติครับแต่ถูกเกินไม่มีแน่นอน นะฮะอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลง ว่าแท้ถูกๆหลักร้อยเงี้ย โหผมเสียดายเงินครับเก็บพระทั้งทีเก็บแท้ไปเลยเนาะนี่แล้วก็มาอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอันนี้นะครับ เป็น สีผึ้ง นะครับสีผึ้งก้นพิกุลนะครับก้นพิกุลนี่ฮะดอกพิกุลนะครับสีผึ้งเนี่ยเป็นของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับเนี่ยเล่นกันเป็นมาตรฐานสากลแล้วก็มีในรายการประกวดนะครับนะฮะมีในรายการประกวดเนี่ยสภาพนี้ก็น่าจะประกวดติดหนึ่งในสี่แน่นอนนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับสร้างในปีพศสองห้าสองหนึ่งนะครับมีในหนังสือ นะฮะในหนังสือประจำวัดโคสิตารามนะครับ หนังสือสายตรงของหลวงพ่อกวยนะครับนี่มีลงหนังสือนะเนี่ยฮะลักษณะนี้เลยชัดเจนมาตรฐานสากลนะครับต้องเล่น แบบนี้นะครับนี่ สีผึ้งแบบนี้นะครับอันนี้ครบนะครับมีครบนะมีครบนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับสำหรับใครที่ ต้องการเมตตาค้าขายก็จบที่ ตลับนี้เลยนะครับ สมบูรณ์มากนะฮะ เจรจาหรือว่าไปค้าขายก็แตะทาริมฝีปากเนาะ ไปสมัครงงสมัครงานนะครับ นี่เจ้านายรักเจ้านายหลงนะครับ นะฮะ แต่ผมลองใช้กับเมียแล้ว <laughs> เมียยังด่าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ <laughs> ใช้กับเมียไม่ได้นะครับ อะไรก็แพ้เมียเนาะ <laughs> อ่า องค์นี้ก็มาถึงนะครับ เอ่อ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับ เนื้ออัลปาก้านะฮะ เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ต้องบอกก่อนว่าปี หนึ่งหก เนี่ย ก็เล่นกันนะครับ หลายบาท แต่ไม่ทันหลวงพ่อเขียนนะครับ ไม่ทันหลวงพ่อเขียนนะ จะมีเนื้อทองเหลืองกับเนื้ออัลปาก้านะครับ ไม่ทันหลวงพ่อเขียนนะครับ แต่ พระที่มาสร้าง และปลุกเสกให้ก็คือหลวงพ่อทบวัดชนแดน นะครับ พระรุ่นนี้ก็โอ้หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ มาปลุกเสกหลวงพ่อทบวัดชนแดน แล้วมีพระเกจิมากมายทั่วประเทศเลยนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะฮะ นี่ นี่ฮะ บรรจุกิ่งนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับ ก็เล่นเอาว่าเหนียวจริงนะครับ หลวงพ่อทบท่านบอกในพิธีเลยว่าพระรุ่นนี้เหนียวมากนะฮะ ท่านเป็น อ่า เป็น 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 สหธรรมิกกันนะครับ กับหลวงพ่อเขียนนะครับ ไปมาหาสู่กันตลอดเวลา ตั้งแต่หลวงพ่อเขียนท่านมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ผูกพันกันนะครับ มาปลุกเสกรุ่นนี้ให้นะครับ รุ่นนี้ก็เลยเกิด ความเหนียวเข้มขังในตัวนะครับ แล้วก็องค์นี้ก็ได้เลี่ยมเก่านะครับ วินเทจเลย เลี่ยมน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ เลี่ยมประกบแบบนี้เนี่ยเลี่ยมเก่านะครับ ผมประกันให้นะครับ ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ซูมกล้องนะฮะ แล้วก็องค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดน เป็นเหรียญเสมา เขาเรียกว่าเหรียญเสมานะครับ นี่วัดช้างเผือกนะฮะ ปีหนึ่งหก เหรียญเสมาวัดช้างเผือกปีหนึ่งหก จริงๆเนี่ยเหรียญไม่ได้สึกนะครับ เพียงแต่ว่าที่เห็นลอกๆเนี่ยคือนิกเกิลนะครับ เขาก็เป็นเหรียญอัลปาก้านะครับ อัลปาก้าแล้วไปชุบนิกเกิลนะครับ พระโดนใช้มากนิกเกิลก็เลยลอกนะครับ โดนใช้มาบ้างนิกเกิลก็เลยลอกนะครับ แต่ไม่ได้สึกนะเนี่ยดูฮะ พระไม่ได้สึกนะครับ นี่โดนใช้บ้างโดนเหงื่อบ้างนิกเกิลเลยลอก นิกเกิลก็คือผิวที่เขาเคลือบไว้เนี่ยฮะ นี่นะครับ นี่ผมรับประกันให้นะครับ นี่ นี่นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ นี่หลวงพ่อทบวัดชนแดน อ่า อันนี้ก็ได้มาใหม่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่เป็น เป็นบล็อก นี่อันนี้วงเดือนนะครับ เห็นวงเดือนไหม นี่เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ นะฮะ พระวิบูลย์วชิรธรรมนะครับ นี่ เขาเรียกว่าเหรียญเสมาโค้งวิไลปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ผู้สร้างตำนานเหรียญปลอดภัยนะครับ หลวงพ่อวิบูลย์นะครับ พระวิบูลย์วชิรธรรมนะครับ นี่นะฮะ นี่ผู้สร้างตำนานเหรียญปลอดภัยนะครับนี่ สายกำแพงเพชรมีไหมเอ่ยนะครับนี่มีทักพาทักทายมาได้เลยนะครับผมมีมาให้เก็บสะสมเนาะ อ่าแล้วองค์นี้เลยโอ้โหผมชอบมากนะครับองค์นี้เป็นพระร่วงนะครับเป็นพระร่วงยืนนะฮะ เป็นพระร่วงยืนพระเนื้อชินอุทุมพรนะครับเนื้อชินยุคต้นนะครับยุคต้นเลยต้องเป็นชินลักษณะนี้นะครับชินต้องมีหลายลักษณะผสมผสานกันนะครับแต่ต้องมีนะครับหนึ่งเลยคาบไข นะครับคาบไขเห็นไหมฮะคาบไขนี่นี่คาบไขที่มองเห็นอยู่คาบฝ้าขาวนี่ฮะ นะฮะ คาบไขปานดำนี่ฮะปานดำๆที่เป็นจุดๆส่องไปจะเห็นจุดๆนะครับจุดๆดวงดำๆเขาเรียกว่าปานนะฮะก็เหมือนเหมือนเหมือนคนนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะปานดำมีลักษณะนี้เนี่ยฮะคาบไข่ก็เป็นฟองขาวๆนะครับที่ลอยนะครับคาบไข่นะฮะนี่นี่ปานขาวเห็นไหมฮะจุดๆขาวๆนี่ก็นะฮะ เป็นฟองอากาศฟองขาวนี่ นะครับนี่ เป็นพระร่วงยืนนะครับเป็นพระร่วงยืน นะฮะแบบนี้ออกสองที่ก็คือพระร่วงยืนลพบุรีนะครับนี่แล้วก็ชัยนาทนะครับเล่นกันทั้งสองที่นะครับเล่นกันทั้งสองที่นะ เนี่ยฮะพระร่วงยืนลพบุรีกับชัยนาทลพบุรีก็จะเล่นแพงกว่านะครับแพงกว่าแพงกว่ามากเลยพระในตระกูลลพบุรีที่เป็นพระร่วงเนี่ยแพงหมดเหนียวหมด นะครับเหนียวสุดๆนะครับนี่ผมรับประกันให้แท้รับประกันแท้แน่นอนถึงยุคนะครับอายุหลายร้อยปีนะครับเห็นแบบนี้อายุหลายร้อยปีนะ นี่นะเดี๋ยวดูกันช้าๆนี่ มา อ่าแล้วองค์ต่อไปนะครับนี่บอก <laughs> เขียนทุนผมซื้อมาเท่านี้เลยนะฮะก็อันนี้เป็นพระพุทธชินราชรุ่นยสสนะครับยสสนะยสสก็คืออ่า สมเด็จญาณสังวรเป็นประธานพิธีสร้างและปลุกเสกนะครับสร้างที่พิษณุโลกนะครับโดย ท่านได้นะครับนิมนต์ทำการนิมนต์หลวงปู่หมุนหลวงปู่หงแล้วก็พระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศมาปลุกเสกนะครับเหรียญนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากหลวงปู่หมุนกับหลวงปู่หงลูกศิษย์หลวงปู่หมุนหลวงปู่หงเนี่ย เล่นนะครับเพราะว่าโอ้โหหลวงปู่หมุนเนี่ยพระที่ทันตัวท่านเนี่ยแพงหมดแล้วบางอย่างหลักล้านบางอย่างหลักแสนหลายๆแสน ตรงนี้ก็เป็นพระร่วมพิธีนะครับพิธีเดียวกันกับพวกพระพิจิตรนะฮะอันนี้ก็เป็นเนื้ออัปปาก้าต่อโค้ดชัดเจนนะครับต่อโค้ดชัดเจนถ้ามีจุดตรงนี้นะครับมีจุดตรงนี้เม็ดไข่ปลาใหญ่ๆหน่อยอย่าซื้อนะครับเป็นบล็อกเก๋นะฮะนี่ซื้อด้วยสอนด้วยนะครับแล้วก็นะฮะ เหรียญรุ่นนี้จะต้องตัดไม่ขาดนะครับตัดครึ่งเดียวแล้วก็ฉีกนะครับหมายถึงขอบนะครับนี่ นี่ ฮะแท้มาตรฐานสากลนะครับผมขายพระแท้นะ ขายพระแท้ไม่มียุบครับไม่มียุบนะฮะขายได้เรื่อยๆนะฮะ พระเก๊เนี่ยต้องหาลูกค้าเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาก็รู้แต่ขายพระแท้เนี่ยผมขายได้เรื่อยๆขายคนนึงขายซ้ำๆกันได้ด้วยนะครับขายได้ตลอดนะฮะ อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์นะครับ สายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับเห็นด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นรูปหล่อรุ่นสองนะครับเป็นรูปหล่อพิมพ์สมาธินะครับก้นวงเดือนนะฮะก้นต้องมีวงเดือนอย่างนี้นะครับเป็นพิมพ์สมาธิจะมีสมาธิกับจับเข่านะครับจับเข่าจะแพงกว่าและหายากกว่านิดนึงนะครับสมาธิเนี่ยก็สร้างในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับสร้างในยุคเดียวกับหลวงพ่อขอม หลวงพ่อกันอะไรลักษณะนี้นะครับหลวงพ่อขอมหลวงพ่อกันหลวงพ่อแช่มนะฮะนี่ จะใช้บล็อกใกล้เคียงกันเลยนะครับน่าจะเนี่ยถ้าปิดชื่อในหน้าเหมือนหลวงพ่อขอมเลยแล้วเหมือนหลวงพ่อแช่มด้วยนะครับนี่ นะฮะ นี่ท่านเป็นอาจารย์ของเอ่อ เจ้าสัวกระทิงแดงนะครับเจ้าสัวกระทิงแดงท่านพูดเลยว่าถ้าไม่มีหลวงพ่อเตียงไม่มีเจ้าสัวกระทิงแดงในวันนี้แน่นอนนะครับ หลวงพ่อเตียงเนี่ยเป็นผู้ชี้นำชี้ทางสว่างให้กับเจ้าสัวนะครับท่านพูดเอาไว้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเหรียญปางรุ่นแรกนะครับปางรุ่นแรกเนี่ยจะสร้างในปี สองพันห้าร้อย นะครับปี สองพันห้าร้อย ปาง ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับนี่สร้างพร้อมสมเด็จพุทธศตวรรษเลยเหรียญศตวรรษที่ สองพันห้าร้อย ของประเทศไทยเราเลยนะครับนี่หลวงพ่อเตียงเนี่ย พระครูพิพัฒน์ธรรมคุณวัดเขารูปช้างเหรียญเนี่ยคลาสสิกมากนะครับคลาสสิกมากนะฮะ โอ้โหเหรียญปางเนี่ยคลาสสิกมากนะฮะสร้างปี สองพันห้าร้อย นะฮะปลุกเสกจน โอ้โหไม่รู้จะปลุกเสกยังไงเกจิในยุคนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับนี่ มีเก๊นะครับของแท้นี่จะมีนี่ตัวตัดจะมีทีๆกัน สามสี่ เส้นตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับไม่ต้องจำอะไรนะฮะอันนี้ดูแค่สภาพพอผมประกันให้นะครับนี่ นี่แท้มาตรฐานผมประกันให้อีกเช่นเคย นะครับ มา อ่าสุดท้ายแล้วนะครับชิ้นสุดท้าย อ๋ออ๋อยังยังยังจะมีพระบูชาอันนี้นะครับโอ้โหแค่แค่ดูแค่เชือกนะครับแค่ดูแค่เชือกก็ดูแล้วรู้แล้วว่าเก่าขนาดไหนนะครับนะฮะ เป็นตะกรุดชุดนะครับตะกรุดชุดสี่ดอกนะครับ นี่หลวงไม่ต้องยัดเลยไม่ต้องยัดสำนักเลยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับดูเชือกเนี่ยถักเนี่ยฮะลงรักด้วยแล้วก็ปมมาตรฐานนะครับไม่ใช่เอามายัดใหม่นะเป็นเชือกคู่ตัวปมมาตรฐานเลยนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเชือกเนี่ยถักนะฮะ ลงรักด้วยรักเก่าแล้วก็รักเบอร์นี้เนี่ยรักเนี่ยเบอร์เดียวกันกับหลวงพ่อพิษวัดขมังที่เล่นกันหลักแสนนะครับ หลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวนะฮะ นะฮะ นี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าก็คือรักตัวนี้เลยนะครับ นะฮะนี่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เห็นไหมฮะนี่รักเบอร์นี้เลยนะครับ นี่ นี่ สร้างในยุคสงครามทั้งนั้นแหละฮะนี่ นี่ฮะฝาบาทนะฮะนี่เป็นตะกรุดฝาบาทนะ แหมส่องไม่ไม่มันเลยวันนี้นะฮะต้องขออภัยด้วยผมประกันให้แล้วกันนะครับผมประกันให้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องวัดดวงนี่ฮะ นี่เชือกสมบูรณ์นะครับนี่ยาวตลอดเส้นสมบูรณ์นะครับไม่มีมาต่อไม่มีมา มาทำกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นี่นี่มาเดี๋ยวผมจะ นี่เห็นไหมฮะสมบูรณ์ครับสมบูรณ์นี่นี่นี่ไม่มีต่อไม่มีต่อ นะครับเห็นไหมนี่สมบูรณ์สมบูรณ์มากครับ เส้นนี้เนี่ยสมบูรณ์มากนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับปีปีเอ่อ แปดกว่านะครับปีแปดกว่าแปดศูนย์ขึ้นมาหน่อยๆนะครับแปดศูนย์หน่อยๆนะ นี่มาตรฐานโอ้โหเก็บเลยครับ พระบ้านๆอย่างนี้นี่ไม่มีใครมาไลฟ์หรอกฮะ <laughs> แล้วก็นี่ องค์นี้เลยนะครับ นี่อันนี้เนี่ยเป็นพระสังฆจายนะครับยุคต้นเป็นพระรัชกาลยุคต้นนะครับนี่ โบราณเลยนะครับยุคต้นจริงๆเลยนะครับนี่ยุคต้นเลยนะฮะ คุณพจน์ท่าพระจันทร์ชอบมากนี่ผมเคยขายท่านนะครับนี่ เอาไปขายพี่พจน์ท่าพระจันทร์องค์นั้นก็แดงแป๊ดเลยนะฮะนี่ก็หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่ประมาณสี่นิ้วครึ่งถึงห้านิ้วนะครับผมกะเอานะแต่ไม่ต่ำสี่นิ้วครึ่งแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูรอบๆนะครับเป็นพระยุครัชกาลนะครับอายุหลักร้อยปีแน่นอนนะครับนี่สวยๆเลยโอ้โหอันนี้ถือว่าสวยมากแล้วก็พระหล่อหนา หล่อหนาด้วยนะครับดูหน้าดูฮะดูจมูกนะฮะ นี่นี่เห็นไหมฮะนี่ผิวเนี่ยผิวหิ้งเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่มีทองติดเล็กน้อยนะครับเนี่ยมือเท้าแบบนี้เนี่ยโคตรคลาสสิกเลย เนี่ยคลาสสิกมากนะครับดูแล้วดูก้นนะฮะดูหล่อหนาๆเลยเห็นไหมฮะแล้วดูก้นดินไทยนะครับดินไทยที่แท้จริงนะฮะจะไม่มีดินแดงอย่างเดียวนะครับดินไทยที่แท้จริงเนี่ยแดงจะอยู่ตรงกลางนะครับนะฮะถัดมาเป็นสีอ่อนแล้วก็สีเข้มก็คือสีดำนะครับเพราะอะไรฮะเนี่ยฮะ เป็นดินเผานะครับนี่อันนี้ไม่โดนความร้อนก็ยังคงสีแดงเหมือนเดิมนะครับ นี่เห็นไหมฮะนี่ เนี่ยยุคต้นนะครับยุคต้นเป็นรัชกาลยุคต้นเนาะนี่ แล้วใครต้องการอะไรชอบชิ้นไหนราคายังไงสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็ อี พี นี้มีแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ เนาะ นะฮะ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด นะครับเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์นี้เลย add เบอร์ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับเพิ่มไลน์ได้เลยเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับประกันแท้ให้เหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ ต่อดิ ปิดดิ